สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะมา pick a card ในหัวข้อ นิสัยใจคอคนที่เราคบอยู่คุยอยู่ในตอนนี้ ขอให้ท่านตั้งสมาธิแล้วเลือกไพ่กองที่ถูกใจที่สุด ตรงใจที่สุด เพียงหนึ่งกองเท่านั้น กองไหนสะดุดตาที่สุด ไพ่กองไหนกำลังเรียกหา สัมผัสพลังงานจากกองไหนได้ ใช้ความรู้สึกแรกที่มองไปที่กองไพ่ จงเชื่อในความรู้สึกนั้น และเลือกกองนั้นนะคะ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัว สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพนับถือ เจ้าที่เจ้าทาง เจ้าทุ่งเจ้าท่า เจ้าป่าเจ้าเขา ที่ปกปักรักษา คุ้มครองท่านที่เข้ามาชมอยู่ในขณะนี้ ช่วยเปิดทิศเปิดทางเปิดดวงชะตา เปิดคำทำนายให้กับการทำนายในครั้งนี้ด้วยนะคะ การ pick a card เป็นการทำนายในภาพรวมเท่านั้น ไม่ได้เฉพาะเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง อาจจะตรงหรือไม่ตรงใครเลยก็ได้ เล่นเพื่อความบันเทิงและความสนุกเท่านั้น สิ่งใดที่ฟังแล้วเป็นประโยชน์ก็นำไป ปรับใช้ สิ่งไหนที่ไม่เป็นประโยชน์ก็ให้ทิ้งไว้ ไม่ต้องใส่ใจเพราะเป็นแค่เพียงคำทำนายเท่านั้น พอเลือกได้แล้วเรามาฟังเฉลยในแต่ละกองกันได้เลยค่ะ กองที่ 1 เป็นคนที่ค่อนข้างจะชอบดูถูกผู้อื่นอยู่เสมอ มองคนอื่นในแง่ลบ มีความมั่นอกมั่นใจในตัวเองสูง ยิงทรนงชอบยกตนข่มท่าน ไม่เห็นใครในสายตา แต่มีความทรหดอดทนต่อความยากลำบาก หรืออุปสรรคปัญหาที่เข้ามาได้ดี ดูเป็นคนเงียบๆ แต่อีกในแง่หนึ่งดูเหมือนจะมีลับลมคมในเดาใจได้ยาก ไม่ค่อยเผยตัวตนที่แท้จริงให้ใครได้รู้ ถ้าอยากรู้จักต้องคบกันไปยาวๆก่อน ถึงจะรู้ถึงนิสัยที่แท้จริง แต่ความลับในตัวตนของคนนี้ค่อนข้างเยอะ หลายอย่างน่าจะปิดบังซ่อนเว้นอยู่ไม่เปิดเผย ไม่บอกกล่าวกับใครง่ายๆแน่นอน อยาก pick a card ในหัวข้ออะไรคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะคะ กองที่ 2 เป็นคนมีความมุ่งมั่นตั้งใจสูง อยากได้อะไรต้องได้ จะต้องพยายามทุกทางเพื่อให้ได้มาซึ่งสิ่งที่ปรารถนา แต่ชอบติดกับดักความคิดตัวเอง เจอเหตุการณ์อะไรเรื่องร้ายใดๆหรือปัญหาที่เข้ามามักจะคิดมาก คิดดวกไปวนมาไม่ยอมปล่อยวางง่ายๆ ยึดติดกับอดีตและเหตุการณ์สะเทือนใจที่ผ่านมา ปล่อยวางได้ยากโหยหาอาทรต่อสิ่งที่เสียไปแล้ว ดูแล้วคงน่ารำคาญประมาณหนึ่ง ชอบขุดคุยแต่เรื่องเดิมๆมาพูดไม่หยุดไม่หย่อน แม้ว่าเรื่องนั้นจะผ่านไปแล้วก็ตาม ต้องทำใจถ้าจะอยู่กับคนแบบนี้ คุณก็ทนฟังเข้าไปละกัน อยาก pick a card ในหัวข้ออะไรคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะคะ กองที่ 3 เป็นคนที่รู้สึกว่าเอาใจได้ยากมาก เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายแล้วแต่อารมณ์และสถานการณ์ พอจะดีก็ดีใจหายพอใจร้ายก็ได้ไม่เบา ถล่มทลายคล้ายพายุมรสุมเข้าโจมตี หลบได้ก็หลบไปหลบไม่ได้ก็เหวี่ยงใส่ไปหมด ไม่สนลูกใคร เป็นคนที่ชอบความแปลกแตกต่าง ไม่ชอบทำอะไรเหมือนชาวบ้าน มองดูแล้วน่าจะเอาใจได้ยาก ก็ลองคิดให้ดีว่าคุณจะรับมือไหวหรือไม่ หรือมีเหตุผลอะไรที่ต้องทนกับคนแบบนี้ต่อไป คนที่จะอยู่กับคนแบบนี้ได้ต้องมีศีลเสมอกันเท่านั้น ถึงจะอยู่ด้วยกันได้กับคนประเภทนี้ อยาก pick a card ในหัวข้ออะไรคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะคะ ฝากกดติดตามช่องให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจ และเพื่อให้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ขอบคุณค่ะ ให้เสียงด้วย AI ทำนายโดยบีทาโร่